สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กักตัวอีก สิบสี่ วัน กักตัวต่ออีก สิบสี่ วัน มิกค์ ทองระย้า เคลื่อนไหวล่าสุด หายโควิดแล้ว แฟนคลับของพระเอกหนุ่มสุดฮอตวิกหมอชิต อย่างมิกค์ ทองระย้า บอกเลยว่าสบายใจหายห่วง ยิ้มออกกันได้แล้ว เพราะสดๆร้อนๆ เจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุด ด้วยการแจ้งข่าวดีว่า รักษาโควิด สิบเก้า หายแล้ว โดยเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ทางต้นสังกัดช่องเจ็ด ได้ออกจดหมายแจ้งข่าวว่า มิกค์ ทองระย้า ได้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และอยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ล่าสุดวันนี้ สิบสอง มกราคม หกห้า หนุ่มมิกค์ ทองระย้าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหล่อๆ ยิ้มเบาๆเล็กน้อย ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความแจ้งข่าวดีว่า วันนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วครับ อาการทั่วไปเป็นปกติ และกักตัวต่อที่บ้านจนครบ สิบสี่ วันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นข่าวดีที่ทำเอาแฟนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับ แห่เข้ามากดไลค์รัวๆ พร้อมแสดงความห่วงใยกับหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ที่เพิ่งหายป่วยจากโควิด สิบเก้า กันมากมาย อาทิ กอดกอด รักษาสุขภาพนะ เย้ดีใจด้วยนะจ๊ะ เย้เย้ น้องมิก อัปเดตอาการ และ ไอ จี แล้ว เป็นห่วงมากครับน้อง เห็นน้องหายดีแล้วทางเราก็ดีใจ โล่งใจ และสบายใจเป็นที่สุด ดูแลตัวเองได้ดีนะครับน้อง รักรักรัก ยินดีด้วยนะคะ หน้าตาสดใส หายเร็วๆ แข็งแรง โตไวๆนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะครับ ได้กลับบ้าน เป็นกำลังใจให้เสมอครับ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ